สวัสดีจ้า พี่น้องจ๋ามากินข้าวนำเพชรจ้าผัก หลายอย่างเลยมื้อนี้มาเพชรกินข้าวกับ ปลาดุกต้มน้ำปลาร้านะคะ พี่น้องคะ มาค่ะ ก็สิมีแจ่วนำนะคะ มามามากินข้าวนำเพชรผักหลายๆจ้าพี่น้องจ๋า แจ่ว
เดี๋ยวพ่อเอา เดี๋ยวใส่กางเกงก่อนใส่กางเกงก่อน
แจ่วนี่ราดไปเลยเด้อพี่น้องเด้อ ราดไปเลยค่ะ สุดสิบรรยาย ถ้า
มาเอามา
ผู้ใด นั่นกะเทแจ่วราดไปในนี้ก็ได้จ้ะ
มา มา
ตักไปป้อนนี่เครื่องหาง มาเลยค่ะมากินนำกัน กินด้วยกันค่ะ ผัก ก่อนอื่นกินแนวมากก่อนผักขา ผักเบามวน ผักขาจากต้นของตัวเองเลย แล้ว ผักขาปลอดสารพิษ ปลูกแบบธรรมชาติบ่ได้ฉีดยาบ่ได้หยัง มา หยวกปลา คำแรกแห้งมัน หอมใบมะกรูด ปลาพริกมะเผ็ดคนละ กินผักอะไรดี กินมะแข้งครับ
บอลค่ะ บอลค่ะ
เพื่อไปกินผักไปดู น้ำอีหยังเหี่ย แซ่บครับพี่น้องคะ มาเด้อ โอ้ยน้ำมันจะน้อย ผู้ใดมัก อันนี้ก็กิน ดอกแพ้เก็บมาใหม่ๆพวกหวานครับ ผักลวกใหม่ๆนี่หวานพี่น้อง ก่อนเขาสิลวกเขาก็เอาใส่ในมันออกก่อน
ฮัลโหล
ผักหลายๆ กินผักหลายๆ แต่ว่าผักดิบบ่ค่อยกิน <laughs> กินแต่ผักสุก เบิ่ง เพชรบ่เคยกินจักเทื่อพี่น้องว่ามันกินได้ เพชรสิลองกินเบิ่งก่อน ยอดแท้ เพชรสิลองกินดู
บอล เอาหยอดหยอดหยอดลง หยอดลงที่นี่หยอดลงเนี่ยเดี๋ยวพ่อเก็บให้ อืม
มันก็บ่มีรสชาติอิหยัง
หยอดหยอดเลย อืม
เลือกกินบ่ถูก
หยอดมา
หลายอย่าง
อืม หยอดเลย โอ้โห เอา เรียกพ่อไม่ใช่เรียกแม่
จ๋า
แม่เออ เรียกพ่อด้วย หยอดลง
ลูกเอิ้นแต่แม่กะบอกลูกเรียกพ่อด้วยเพราะว่า
อืม อืม
ตัวอิจฉาเด่น
อืมเอา
โอ้แจ่วตาหน่อยตาหน่อยตำพริกเผ็ดเผ็ดพี่น้อง
อืมเป็นไง
เว้าซื่อๆซะ พริกแล้วขัว แล้วขัวเองตำเองมันเผ็ด ใส่น้อยเดียวก็เผ็ด อันนี้มันหมู แค่เอามาเจียวเอาน้ำมันมัน เหลือเพชรก็เลย เอามากินกับข้าว โอ้ยรสดีจังเลย ครับ เสียอย่างเดียวผักขาเฮียนแค่นี้น้ำหลาย เป็นคนมักกิน
เย่ไปเก็บเอาไปเก็บไปเก็บมา
ผักขามักกินสตอเด้พี่น้อง
ว้าว
เพราะว่ามันแซ่บ กินกับ พริกกระเจียวนี่ แต่ว่าต้องลวกก่อนเด้ ถ้ากินดิบๆเด้ก็บ่ค่อยเท่าใด
บอล มาเป็นบอล
อะไรนะ
บอล
บอลอยู่ไหนไปเก็บมาลูก
หางแค่ไปเปิดไปพ่อเขาเจ้ากินผักขาดิบเนี่ยเพ่งงึดเด้ งึดอีหลีพี่น้อง เขาเจ้าบ่ขมบ่หืนบ่อันนี้เลย ผัก ถ้าลวกแล้ว แค่กินได้เบิดทุกอย่าง เอาถ้ายังบ่ลวกแค่จะเลือกกิน กินแตงแน่ทั่วแน่ แต่ว่าคือจังซี่ก็คือ มีผักต้มอยู่ พี่น้องก็ สิเห็นเนาะว่าแพ่บ่ค่อยกินผักเท่าใด อีหลีพี่น้องแพ่บ่ค่อยกินผักแพ่ยอมรับเลย เป็นคนกินผักบ่เก่ง เห็นคนอื่นเนาะลาวใส่ลาวใส่อุ้ยสะอ่อนว่าซั่น เจ้าของที่เอาเข้าปากเจ้าของโอ๊ยขอโทษค่ะเจ้าของที่เอาเข้าปากแต่ละคำเลือกแล้วเลือกอีก ย่านมันขมย่านมัน ปัดผักสะเดาขมๆผัดกินได้ที่ไหน พูดอ่ะพ่อเจ๊กจักเพิ่นนะ มื้อนี้กะ เก็บของเล่นนี่ ให้ ลูกคนขายของเก่า อันใดที่เพิ่นบ่เล่นที่เพิ่นแบบ นี่แล้วน่ะเฮาก็แต่ว่ามันยังใหม่อยู่เด้พี่น้องยังใหม่ทุกอันค่ะ ของนี่ยังใหม่ทุกอัน
มาเปิดมา
มาไป
บายบาย
เจ้า ที่แพ้ให้เพิ่นเพราะว่าพี่น้องก็สิจำได้เนาะที่แพ้บอกว่า หลานเพิ่น มื้อนั้นเพิ่นมาซื้อของเก่าแพ้แล้วบัดนี้เพิ่นได้ตุ๊กตาเก่าเน่ๆตัวมอมแมมแล้วอะแล้วเพิ่นเอาไปเพิ่นดีใจเพิ่นเอาไปหลานเพิ่น บัดนี้แพ้ก็เลย พอเพิ่นมาแพ้ก็เลยเก็บให้ตาหน่อยได้ถุงนึงแพ้ก็เลยให้ตาหน่อยเอาไปเพิ่น อันไหนที่แบบว่า ลูกเขา เล่นเบื่อแล้วนะ ก็แต่ว่ามันก็ยังใหม่เด้พี่น้องเพิ่นบ่ได้เอาของที่แบบว่าพังๆแล้วให้เพิ่นเด้ ของเน่ๆเล่นมันมีอันยังใหม่อันที่ยังบ่เล่นก็มี เพชรก็ให้เพิ่นไป เพื่อเพิ่นที่ได้เอาไปให้หลานเพิ่นเนาะ หลานเพิ่นก็2 ขวบส่ำเน่ๆนี่ล่ะจ้ะ ก็ แต่คือเห็นสภาพเจ้าของตะกี้แต่เป็นเด็กน้อยเนาะไปหา นำพ่อใหญ่แม่ใหญ่ไปเห็นตุ๊กตา เขาเจ้าเอาถิ่มแล้วนำป่านี่ล่ะ ก็เก็บมาเล่น แล้วก็เลยคิดเห็น ก็เลยแบบเหลือโตนเขาเจ้าก็เลยเก็บให้ แต่ว่า เสื้อผ้าเน่ๆ เว้าซื่อๆซะเสื้อผ้าเน่ๆหลายเพชรอยากให้คนอยู่แต่ว่าเพชรลิโตนลูกแหมพี่น้องเพชรลิโตนเสื้อผ้าลูกแหม หลายอีหลีแล้วอันที่ยังบ่ใส่ก็มี ที่พี่น้องฝากมาให้ ตั้งแต่แรกเกิดพุ่นก็มี ยังบ่ใส่ก็มี เพชรพับเก็บไว้ วันนี้ เพชรว่าเพชรสิเอาไปให้คนเพชรก็คิดดิโตนลูกเพชรแหมพี่น้องเพชรยังทำใจบ่ได้เพชรคิดดิโตนลูกเพชรว่าลูกเพชรเคยใส่เห็นไหมแต่ว่า อันใดที่ ตั้งแต่แรกเกิดเนาะที่พี่น้องซื้อส่งมาให้น่ะ ที่ทั้ง พี่น้องส่งมาให้แล้วก็ เป็นของขวัญเน่ๆน่ะเพชรก็เก็บไว้อย่างดีจ้ะเพชรเก็บพับใส่ตู้ไว้อย่างดีเลยเพชรสิบ่ให้ของลูกเพชรแบบ ถึงมันสิยืดสิหยังตัวใดที่เพิ่นใส่ดูๆน่ะมันก็อาจสิยืดแหน่เพชรก็ยังเก็บไว้ค่ะเพราะว่ามันเป็นกลิ่นโตลูกเพชรแหมเนาะ เพชรก็ ยังทำใจบ่ได้เพชรก็คิดอยู่ว่า อยากให้คนอยู่เด้แต่ว่าเจ้าของยังเฮ็ดใจบ่ได้ไง รอให้เน่ๆใหญ่อีกจักหน่อยก่อน ไป
วันไม่วัน E R
สุดยอด พี่น้องเอ้ย เมนูข้าวเบิด
หลายแล้ว ไปก่อน ตาหน่อยคาลูกอยู่พี่น้อง สวัสดีเด้อครับ